ใครจะเชื่อ ว่ามันเป็นแบบนี้
สวัสดีครับทุกคนหน้าท็อปโต๊ะมันพังพินาศด้วยหมูกระทะแบบนี้ วันนี้ก็เลยจะแกะมาทำตามแบบนี้เลย ไม่น่าเกินชั่วโมงนะครับ ผู้หญิงก็ทำเองได้ อุปกรณ์มีแค่คัตเตอร์คมๆพิกัดซื้อใต้รายละเอียดคลิป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปเริ่มทำกันเลย จะปล่อยคลิปไหลไปดูแล้วทำตามเองไม่ยากนะครับ ใครดูเสร็จแล้วมีไอเดียที่จะไปทำอะไรต่อก็เม้นบอกกันที่ใต้คลิปด้วยนะครับ
ใครจะเชื่อ ว่ามันเป็นแบบนี้